เพราะในหลักการเดิมสุกรมันเป็นสิ่งที่อะไรครับถูกห้ามเพราะเราอย่าลืมนะว่าในตัวของสุกรตัวเดียวเนี่ย สามารถแปรรูปสามารถ ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายสิ่งที่เราเป็นของอาหารก็ดีสิ่งที่เราเป็นเครื่องใช้ในปัจจุบันแม้กระทั่งยางลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหนัง เครื่องหนังต่างๆก็ใช้ในเรื่องของนะครับสุกรทั้งหมดเลยนั้นสามารถจะไปใช้นั้นถ้ามาจากสิ่งเหล่านี้คือห้ามโดยตัวของมันเองนะนี่คือฮาลาลได้มาจากหลักการนิติศาสตร์อิสลาม หลักนิติศาสตร์อิสลามจึงรวบรวมกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ให้เราอันนี้จะเป็นเรื่องของคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับมีลายให้เราเห็นว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอักษร ครั้งหนึ่งสมเด็จย่าท่านเสด็จไปที่ ประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นประเทศที่ผมศึกษาอยู่ สมเด็จย่าไปนะครับเป็นเรื่องเล่าจากรุ่นพี่นะครับนักเรียนไทยก็ มีความดีใจมากนะครับได้ รับเสด็จสมเด็จย่าท่านทรงเสด็จไป เขาก็เห็นมุสลิมเยอะแยะมากมายเด็กผู้หญิงก็คุมฮิญาบมา ท่านก็มีกระแสรับสั่งว่าเอ๊ะ เธอมาทำอะไรกันที่นี่ นะ มีมาทำอะไรกันบอกว่าพวกเรามาเรียนภาษาอาหรับและก็ศาสนาอิสลาม อ๋อภาษาอาหรับที่ตัวเหมือนถั่วงอกกันนะ <laughs> สมเด็จย่าตัวเหมือนถั่วงอกตัวยุกยิกยุกยิกนะครับนี่เป็นภาษาอาหรับที่เป็น เขาเรียก ศาสนาเป็นภาษาประจำศาสนาคือภาษาอาหรับนะครับเพราะว่าศาสนาอิสลามนั้นเผยแพร่ในกลุ่มชนของชาวอาหรับนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นแบบฉบับของท่านศาสดาก็คือเป็นสถานที่ที่ท่านศาสดาได้ ทำการเผยแพร่ในเรื่องศาสนาที่เราเห็นทางด้านขวาของจอนี้เป็นเขาเรียกหลุมพระศพของท่านนะครับ เป็นหลุมพระศพของท่านแล้วก็สหายอีกสองท่านด้วยกันนะครับ การลงมติของพวงปาดนะครับอันนี้ที่ผมได้เรียนไปนะครับ มัซฮับหรือแนวคิดจริงๆเขาในข้อกำหนดนี้เขาใช้คำว่านิกายนะ แต่นิกายที่เรารู้ในศาสนาอิสลามจะมีอยู่แค่สองนิกายเท่านั้น จริงๆคำว่านิกายนี่เขาพูดเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจแต่จริงๆนิกายในอิสลามมันจะไม่มีเขาเรียกว่าแนวคิดในด้านของศาสนาที่มันมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับบางอย่างนั้นชาฟีอีนี่ก็คือจะเป็นคนกลุ่มใหญ่ในประเทศไทยและกลุ่มเอเชียของเรา ในเอเชียของเรานี่เขาจะยึดแนวทัศนะอันนี้มากกว่านะครับแล้วก็ ของฮานาฟีนี่ก็คือกลุ่มประเทศอาหรับกลุ่มประเทศอเมริกานะครับเขาจะยึดสายนี้แล้วก็มาลิกีก็คือคนที่อยู่ในแถบแอฟริกาก็จะยึด